Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ยุนซอที่รัก Happy birthday to you. คิดว่านี่เป็นเทียนแล้วเป่าเลย
ทำไมจู่ๆทำแบบนี้เหรอ ไม่เคยคุยกันมาก่อนแท้
ขอบคุณนะ ยินดีจ้ะ เพื่อนกันก็ต้องร่วมยินดีสินะ ฉันมีของขวัญให้ด้วย ของขวัญจ้า วู้
เอาเลยไหมเนี่ยคนว่าไงโยนไหมหรือไม่โยนเนี่ยโยนหรือไม่โยน
พอได้แล้ว
งั้นโยนเลยนะ โยนเลยดีไหม
เธอจะร้องไห้อยู่แล้ว วางเธอได้แล้ว นั่นใจร้ายมากเลยนะ สุขสันต์วันเกิดนะ
บ้าหรือเปล่าผลักเธอแบบนั้นได้ยังไง ยุนซอเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
เฮ้ยนายช่วยสิ
เธอสิ
คือไม่อ่ะฉันเดี๋ยวตัวเปียกอ่ะ
อียุนซอ พวกนายทำอะไรสักอย่างสิ
เฮ้ย เฮ้ยเร็วไปช่วยมันหน่อย
เร็วเข้าเร็วเข้ามาช่วยกัน
ยูซอ ยูซอ ช่วยฉันแบกเธอหน่อย